เสร็จแล้วค่ะ
อืม หิวจังเลยครับ
ขอห้านาทีนะคะ
โอเค
เสร็จแล้วค่ะ
โอ้โห เดี๋ยวนี้เขาเสิร์ฟกันแบบนี้เลยอะครับ
ขอโทษค่ะ
เนี่ยครับคุณเหมียวเกมเนี้ยผมซื้อมานานแล้วนะยังไม่ได้เล่นเลยเพราะว่ามันต้องเล่นสองคนถึงจะสนุก
อืมแต่ว่าเหมียวเล่นเกมไม่ค่อยเป็นนะคะ
ไม่ยากเลยครับคุณเหมียวนี่ดูนะกดนี้ค้างไว้แล้วนี่คือเดินเดินเดินนะครับ
โอเคค่ะ
นี่ เอ๊ะเดี๋ยวแล้ว คุณเหมียวรับก่อนก็ได้นะครับ
ฮัลโหลค่ะ
อยู่ไหนแล้วจ๊ะเหมียว
อยู่ที่ทำงานค่ะ
จะเลิกหรือยัง เธอต้องมาเฝ้าอาม่าต่อจากเจ๊นะอย่าลืมล่ะ
ไม่ลืมค่ะ เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเหมียวออกแล้วเหมียวจะรีบไปเลยนะคะ
ไหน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 ผมขอดูรูปหน่อยดิ ว่าสวยขนาดไหนเพ้อขนาดเนี้ย
เอ้ย น้าอย่ารู้เลยเธอไม่ใช่ผู้หญิงที่น้าเจอได้ง่ายหรอก
โธ่เขาอยู่นอกโลกไงพี่ นี่ปิดขนาดนี้เนี่ย เขายังไม่ชัดเจนกับพี่หรือเปล่า
เรื่องของเราสองคนน่ะไปไกลกว่าที่น้าคิดเยอะ
โธ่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 ขี้โม้ซะด้วย
เฮ้ยไม่ได้โม้ เอาเรื่องน้ากับน้องเปิ้ลเถอะโธ่หลอกคนอื่นนะหลอกได้แต่หลอกตัวเองมันเจ็บนะนะ
ว่าไง
ฮัลโหลแก อยู่ไหนอะ
แกมีอะไรวะ
แกคือ แกช่วยไปดูอาม่าแทนฉันหน่อยได้ไหมเดี๋ยวฉันเสร็จธุระแล้วฉันรีบตามไป
ธุระอะไรของแกวะ
เฮ้ยคุณเหมียวครับผมจะโดนมันฆ่าแล้วคุณเหมียวมาช่วยหน่อยแล้ว
ค่ะได้ค่ะ
เฮ้ย
โธ่ ที่แท้ก็เล่นเกมอยู่ห้องพี่ปานเทพฉันไม่ว่างเว้ย ฉันอยู่กับน้องเปิ้ล
เอ้ย
แก เนาะช่วยไปแทนฉันวันเดียวฉันสัญญาว่าถ้าเกิดฉันเสร็จฉันจะรีบตามไปตอนนี้ไปให้ก่อนเถอะนะนะนะฉันจะไม่ลืมบุญคุณเลยทอยนะ นะ นะ
เออเออเออก็ได้
ขอบใจนะเพื่อนรัก
เอาดีๆนะนะ แอบรักเขาก็ทำได้แค่หึงยิ่งเพื่อนสนิท ไม่มีสิทธิ์บอกรักนะนะ
นี่พี่อย่าอำผมให้มากนักเลย นี่เป็นครั้งสุดท้ายที่ผมจะช่วยมัน
เออ ก็ลืมไปนี่ว่าน้าเนี่ยมันใจนักเลง